โครงการคิดดีมากโมเดล ก็จะ เชิญท่านนายกอบต
รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณามาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะ แล้วก็ได้มาตรวจเยี่ยมเพื่อพบปะพี่น้องประชาชนชาวลำปาง ในจังหวัดลำปางปัจจุบันนี้ค่ะมีปัญหาภาวะภัยแล้งสูงมาก พื้นที่ทั้ง 13 อำเภอของจังหวัดลำปางก็ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในแทบจะทุกพื้นที่เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยค่ะท่านจะได้มาติดตามตรวจราชการโครงการ 3 โครงการนะคะใน 3 พื้นที่ได้ นำเสนอปัญหาและความเดือดร้อน แล้วก็อยากจะให้หน่วยงานต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้กรุณาช่วยผลักดันแผนงานโครงการต่างๆ
ครับก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่พี่ๆทุกท่านได้มาในวันนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้จะมาให้ข้อมูลเรื่องของโครงการเหมืองแร่แก้ภัยแล้งนะครับ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นเมื่อปี 63 นะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากประมาณ 2,000 กว่าไร่ครับ ส่วนโซนบ่อเนี่ยตรงส่วนที่เป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับ ช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งครับ
ถามนิดนึงนะ ตรวจสอบคุณภาพ บ่อยๆไหม เพราะน้ำที่มาจากเหมืองแร่ที่มาจากการดูดคัดกรองต่างๆเนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญ ไม่งั้นน้ำดื่มเดี๋ยวจะไปเป็น เรื่องที่บวกเป็นลบเข้าที่พูดเนี่ยให้ระมัดระวัง
ตัวนี้ก็คือสามารถใช้เพื่อการเกษตรแล้วก็ อุปโภคได้
อุปโภคบริโภคได้
ครับของ ทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งนะครับได้มาสนับสนุน สูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับซึ่งน้ำต้นทุนเนี้ยมันอยู่ต่ำประมาณ200 เมตรครับของทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งก็จะ
ดีที่สุดหมายความว่ามันยังขาดอะไรบ้างต้องไปคำนวณกันดู อย่างนี้มีกี่ที่เนี่ย
ตอนนี้กลุ่มเหมืองที่เดี๋ยวเราจะไปดูที่อำเภอเมืองทุ่งสาย
เหรอ
แล้วเราทำสระน้ำไปตรงนี้ สร้างถังพักน้ำ
ไอ้นี่เส้นนี้คืออะไร
แนวท่อครับ
แนวท่อที่ว่า35 เซนนั่นนะ
ครับผม
11 กิโล
เอ๊ะ แต่ว่าธรรมดาก็อยู่ไหนชุมชนอยู่ในชุมชนอ่ะ
มีอยู่ ครับ
ตอนนี้ของ SCB ทำที่ไม่ใช่
ใช้แล้วครับ
เด็ก
ช่วงนี้คือถือว่าน้ำต่ำสุดใช่ไหมคะ
ไหนฮะ
แล้งสุดช่วงนี้คือต่ำสุด
ครับแรงสุดแล้วครับช่วง
อันนี้เป็นน้ำบาดาลหรือน้ำเกิดจาก
ส่วนหนึ่งเป็นน้ำใต้ดินกับน้ำฝนมาครับ
ที่ช่องทางน้ำเข้า
มันจะไหลมาตาม slope ครับ
แม่เมาะเนี่ยสามารถผันน้ำจาก
ก็ วิเคราะห์อยู่แล้วครับ แต่ระยะจากตรงณตรงนี้จะให้ครบ50 120เนี่ยคงจะใช้เวลาประมาณ
ปล่อยให้มันไหลไปกลางบ่อก็ได้
ขอให้โชคดีก็คนลำปางเนี่ยป่ะ
ครับมันจะ
คู่กับน้ำใต้ดินด้วย
ครับมันจะขึ้นมาเรื่อยพร้อมกับน้ำฝนด้วยน้ำใต้ดินกับน้ำฝน
ที่ห้วยมะเกลือ
ฝนลงมันจะมีบางส่วนนครนายกน้ำแห้ง แต่ถ้าน้ำยันไว้นี่
รู้แล้วเขามีประเด็นว่าอนุญาตไม่อนุญาตไม่ทำ
ทำได้ค่ะ
ผมบอกให้โปรแกรมวันนี้จบไปเลย